วันนี้เดือดเลยครับที่วัดทวีการะอนันต์หรือวัดสีชมพูจังหวัดปทุมธานีครับคือระหว่างอดีตเจ้าอาวาสกับทนายอนันต์ชัย ทนายอนันต์ชัยเนี่ยคือได้รับการร้องเรียนมาครับ ก็เลยเข้าไปตรวจสอบทีนี้ภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือศาลากลางวัด แล้วทนายอนันต์ชัยประธานมูลนิธิกองทัพธรรมไปพร้อมกับพระปกครองจังหวัดปทุมธานีและฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบอดีตเจ้าอาวาส สืบเนื่องจากเป็น2ประเด็น 1. มีลักษณะชาวบ้านมาร้องเรียนว่าอดีตเจ้าอาวาสแกมีคลิปช่วยตัวเองแล้วไปแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ แล้วก็2เรื่องของการยักยอกเงิน คุณผู้ชมฮะ คือลักษณะของคลิปก่อน คลิปเนี่ยเราคงจะเปิดให้ดูไม่ได้แต่ผมดูละ
ค่ะ
ขออนุญาตเป็นภาพนิ่งให้เห็นเนี่ย ใบหน้าก็คือใบหน้าอดีตเจ้าอาวาสเลยแล้วก็เป็นลักษณะของการช่วยตัวเอง คือจากในคลิปเนี่ย แกอยู่ของแกคนเดียวนะ แต่ทนายอนันต์ชัยบอกว่าเหมือนมันจะมีคู่ขาอยู่ในนี้ด้วยอันนี้ทนายอนันต์ชัยตั้งข้อสังเกต แต่ในคลิปเท่าที่ดูอยู่คนเดียว และ2ทนายอนันต์ชัยบอกว่าพอเข้าไปดูเนื่องจากแกเป็นอดีตเจ้าอาวาสพอแกหลุดจากตำแหน่งปุ๊บตรวจสอบเส้นทางการเงิน มันมีเงิน29ล้านบาท29ล้านบาทเนี่ยเหมือนลักษณะก็คือไปขอยืมญาติโยมมาแล้วไม่ได้ทำบัญชีให้ถูกต้อง แล้วกลายเป็นว่าเงินส่วนหนึ่งโอนเข้าบัญชีตัวเองกลายเป็น2เรื่องใหญ่เลยทั้งคลิปเอ่ยทั้งเรื่องเงินเอ่ย ปรากฏนี่คุณผู้ชมช่วงที่ทนายอนันต์ชัยเข้าไปแกก็ไปนั่งใช่ไหมฮะแล้วแกก็เอาเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันซึ่งเข้าวัดไม่ได้ กล่าวอ้างว่าถูกกีดกันจากอดีตเจ้าอาวาสแล้วทนายอนันต์ชัยแกก็นี่ เอารูปเอาอะไรขึ้นมาเอาคลิปอะไรขึ้นมา ตัวอดีตเจ้าอาวาสที่ถูกกล่าวหาก็เดินเข้ามากลางวงเลยนะฮะ พอเดินเข้ามาปุ๊บทนายอนันต์ชัยแกบอกว่า ตอนแรกแกจะมานั่งข้างหน้าไปนั่งข้างหลังเลย
ค่ะ ให้ไปนั่งข้างหลัง
ไปนั่งข้างหลัง แกก็ไปนี่แกก็ขยับมาแล้วก็มานั่งข้างหลัง เสร็จปุ๊บทนายอนันต์ชัยก็เริ่มร่ายเลยฮะมันมีความผิดอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้ปรากฏว่าอดีตเจ้าอาวาสขออนุญาตนะครับพระครูธรรมธรทิติศักดิ์ แกเกิดอารมณ์ขึ้นมา แกลุกขึ้นแล้วแกก็เดินไปด้านหลังทนายอนันต์ชัยเลยแล้วแกก็บอกว่าเอาสิ ทนไม่ไหวแล้ว ไอ้เรื่องคลิปไอ้เรื่องช่วยตัวเองอะยอมรับ แต่ถามหน่อยว่าหัวโล้นที่อยู่ตรงเนี้ยพระที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดมีรูปไหนไม่ชักจุดๆๆบ้าง
เนี่ยท่านเสียใจมากเนี่ยเพราะว่ามันเหลือคนนิยม ฉันเนี่ยพี่ป้าอาคนที่อยู่ข้างๆวัดเนี่ยเขารู้นิสัยฉันพูดยังไง ถามเลยพระที่นั่งเนี่ยใครไม่ทำถ่ายไปเลย
ไม่เอาไม่เอา
ถามดิ โยมมาธรรมดาธรรมดาท่านอยู่กรรมเนี่ยธรรมดาจะอยู่กรรมแน่แต่จะมาไล่ฉันออกทำไมฉันสร้างวัดเนี่ย
ยอมรับว่าคลิปภาพเป็นภาพของตัวเองนี่แหละรู้ว่ามันไม่เหมาะสมมันผิดพลาดไปแล้วเรื่องนี้ขอยอมรับ แต่จะไม่ออกจากวัดเด็ดขาดเพราะไม่ได้ทำอะไรผิด เรื่องเงินยืนยันว่าไม่ผิด ทีนี้ทนายอนันต์ชัยก็หันมาบอกสื่อมวลชนบอกว่าลักษณะอดีตเจ้าอาวาสแกไม่ยอมออกจากวัดนะทั้งที่แกทำผิดแบบนี้สื่อมวลชนก็ฟังเอาละกัน อดีตเจ้าอาวาสแกสวนเลย ฟังนะ วัดนี้ หากฉันอยู่ไม่ได้ ทุกคนก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
แกเดือดขึ้นมาฮะ ฉันไม่ไหวแล้วฉันอารมณ์ระเบิดแล้วฉันยืนยันว่าฉันไม่ผิด
ที่ว่าเดี๋ยวนี้จะไปฟ้องตำบลเนี่ยตำบลไม่เคยโทรถามหาฉันเลย ไม่เคยโทรถามหาฉันเลยฉันน้อยใจเนี่ยฉันน้อยใจ นี่ก็โทษชาวบ้านในบ้านตำบลที่มาคุยกับเรามันโตเนี่ยอาจารย์ได้มาคุยอาจารย์ได้มาคุยฟังให้หาปัญญา แต่น้อยใจ มีสติด้วย รักวัด กินที่นี่ทำที่นี่กินที่นี่ แต่ที่จะอยู่คนราชการฉันอยู่แล้วเรื่องนี้มีปมมีปืนอะทำที่ปืนอะไร ไอ้เรื่องเงินเอกสารไอ้โยมที่ฉันบอกกับจริงๆอ่ะฉันเอกสารฉันไม่เป็นทนายจริงๆแต่นักชั้นโคนที่มาเนี่ย ก็ต้องมาดำเนินคดีความมันคุยกันไกล่เกลี่ยมันจบแล้วไม่เคยโกงเงินจริงวัดแดกด้วยจริงๆใจจริงนะไม่เคยมีแต่ช่วยเหลือคนสนับสนุนคนใครที่ดีตกทุกข์ที่ยากเนี่ยมา ไม่เคยมาถามอะไรฉันเลย อะไรก็ตั้งโต๊ะประชุมอะไรกันเนี่ยไม่เคยเรียกฉันเข้ามาคุยทุกอย่างมันเจริญอยู่แล้วมันแค่คนคนเดียวเนี่ย ฉันเนี่ยรักวัดนะโยมนะไม่ใช่ว่าอยากจะโจมตีวัด วัดมันเจริญรุ่งเรืองอยู่แล้ว อยากจะให้สื่อเราอะไรต่างๆเนี่ย เข้าใจฟังธรรมะเขาไม่ได้เอาไปล้อเลียนอะไรต่างๆบางสิ่งบางอย่างบางสิ่งบางอย่างใครไม่รู้เนี่ยแต่ตั้งคำจำเลยคนนี้ ฉันรู้หมดแต่คนเล่าจะฟังหมดแต่เหมือนกันเมื่อฉันเสียแล้วอ่ะ ฉันรักวัดนี้ทำวัดสร้างวัดคุณงามความดีเยอะแยะช่วยเหลือคนดี ดำเนินคดีด้วย นะ มันเหลืออด นะโยมมันเหลืออดเลยไม่ทำจะไม่ทำไม่ทำไม่สู้ทำไม่อะไรนะไม่ใช่ฉันมีอารมณ์อยากจะพูดกับเขาว่าทำไมเขาไม่มาถามฉันบ้างล่ะ
ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆฉันขอระเบิดอารมณ์ละ แล้วก็ร่ายยาวอย่างที่เห็นคือเมื่อสักครู่เนี่ยแกลุกขึ้นมาแล้วแกก็ปรี่ไปจุดที่แกปรี่ไปเนี่ยเป็นจุดที่เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนั่งอยู่ฮะ โอ้โหคนก็เข้ามาเริ่มขวางแกก็พยายามอธิบายอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปเมื่อสักครู่ว่า อยู่มาตั้งนานแล้วไม่เคยเป็นมาเฟีย จัดการทุกอย่างอย่างเรียบร้อย ถ้าไม่มีฉันอยู่เนี่ยวัดเนี่ยเละเทะไปถึงไหนแล้ว ที่มีการไปนำเสนอว่าฉันมีปืนฉันเป็นมาเฟีย ไม่มี ฉันเนี่ยไม่เคยโกงกินวัดแต่อย่างใด ใครทำอะไรก็รู้ตัวดี ฉันทำฉันได้แก่ตัวฉันเงินทองที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยฉันก็ได้แก่ตัวฉัน แต่สิ่งที่ฉันไปยืมญาติโยมเนี่ยฉันยอมรับฉันยืมไป5ล้านแต่อี5ล้านนั้นเนี่ยเอาไปจัดงานประจำปีเคลียร์กันหมดแล้วส่วนที่เหลือก็เอามาใช้จ่ายช่วงโควิดฉันไม่เคยโกงกินวัดตรวจสอบบัญชีได้ไม่มีทรัพย์สินในตัวมีแต่โยมเอาทรัพย์มาให้ฉัน ฉันไม่เคยโกงกิน ทีนี้คุณผู้ชมจะเห็นบรรยากาศตอนที่แกเดินมาก็จะมีชาวบ้านเนี่ยเดินตามมาด้วยก็จะเป็นใช้คำว่าอะไรเป็นศิษย์รักเอ่ย เป็นคนที่สนับสนุนอดีตเจ้าอาวาสหนึ่งในนั้นก็มีชาวบ้านคนหนึ่งฮะ เป็นผู้ชายลุกขึ้นมาบอกอดีตเจ้าอาวาสเป็นหลานฉันเอง ตั้งแต่เขาบวชมา เขาไม่เคยสึกเลยเขาชอบการเป็นพระนี่รวมหัวกันล้มอดีตเจ้าอาวาสใช่ไหม
ฉันไม่ส่งหนังสือให้เจ้าวาดวัดทวีเนี่ยที่วัดพืชเนี่ยเจ้าคณะตำบลก็หาเจ้าวาด วัดทวีเนี่ยมีปืนพกปืนเป็นมาเฟียนี่ฉันเป็นอาแท้ๆเลยหลานฉันนี่บริสุทธิ์ฉันบอกได้เลยเป็นคนดีนะ ถามคนแถวนี้ได้เลยครับหลานฉันเนี่ยเป็นคนดีตั้งแต่แม่ฉันตายเขาบวชมาไม่เคยสึกไม่เคยมีเมียชอบทำบุญครับตั้งแต่เด็กมาเลยเนี่ยเขาถูกโจมตีพวกพระด้วยกันเนี่ยรวมหัวกันจะล้มเขาว่าอยากจะเป็นเจ้าวาดไอ้พระเบียร์พระม่อนเนี่ย พวกนี้ที่เอาเรื่องเข้ามาเนี่ยไอ้พระเบียร์กับพระม่อนเนี่ยเอามาออกข่าวด้วยนะเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะอำเภอเป็นคนพูดเองว่าหลานฉันแล้วพกปืนเป็นมาเฟีย ที่วัดเนี่ยฉันถามหน่อยดิ ฉันนี่จะมาหากินอยู่ที่วัดเนี่ยทุกคนนะเขารักหลวงพี่หมดจะบอกให้ แต่ไปคนบางคนมันเอาไปพูดเลยเขาเสื่อมเสีย
นี่ครับหลังจากนั้นเนี่ยพอมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาคือเหตุการณ์มันเริ่มรู้สึกจะบานปลายละเพราะว่าทางฝั่งญาติโยมเอ่ยศิษยานุศิษย์เอ่ยก็เหมือนจะไม่ยอมละเริ่มมีอารมณ์โกรธเจ้าอาวาสเองก็ระเบิดอารมณ์ละ
ฉันไม่ส่งหนังสือให้เจ้าวาดวัดทวีเนี่ย ที่วัดพืชเนี่ยเจ้าคณะตำบลก็หาเจ้าวาด
ตำรวจเข้ามาที่สุดก็เดินออกนะฮะ
วัดทวีเนี่ยมีปืนพกปืน
นี่ก็จะเป็นภาพของอดีตเจ้าอาวาสก็เดินออกจากศาลากลางวัดไป ทนายอนันต์ชัยในเวลาต่อมาบอกอย่างนี้ครับมันเป็น2เรื่องสำคัญนี่แหละก็คือทำผิดพระธรรมวินัยช่วยเหลือตัวเองแล้วทำคลิปแล้วก็มีลักษณะเหมือนมีคู่ขาเอาเงินส่วนตัวคือยืมญาติโยมโอนเข้าบัญชีส่วนตัวก็มี วันนี้ก็ดูเหมือนเก่งดูเหมือนเป็นฮีโร่แหมดูแน่มากเลยนะด่าคนนั้นด่าคนนี้หลังจากนี้จะมีแต่น้ำตาตกในและจะมีแต่ความทุกข์ยากลำบาก ให้เวลา3วัน ออกจากวัดไป
นะครับ แล้วก็ถ้าวันนี้เนี่ย ผมก็ประกาศเพียงเท่านี้แหละนะฮะ แล้วก็มีการเดี๋ยวจะมีการประชุมการตั้งไวยาวัจกรแล้วก็กรรมการวัดแล้วก็หลวงพ่อก็ผมก็นิมนต์มาอยู่ที่นี่เลยท่านไม่ต้องไปอยู่ที่นู่นแล้วล่ะครับแล้วท่านไม่ต้องกลัวครับ นะฮะมูลที่ไหนก็ทำกัน ผมไม่จ่ายนะ บอกด้วยถ้าท่านจะฟ้องก็ฟ้องมา เรามีทนายทั้ง7 คนในจังหวัดปทุมธานีเรียบร้อย
เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันบ้างครับพระครูปริยัติยาคมบอกว่าปัญหาเนี่ยมันมีมากมายเหลือเกินมาตั้งแต่ตุลาคมและเกิดเรื่องขึ้นคณะสงฆ์ทั้งหมดก็เรียกมาตรวจสอบมีการจับสึกไปบางส่วนส่วนอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยพอตรวจสอบมันมีปัญหาเรื่องเงินเข้ามาด้วยก็ให้ทางเลือกว่าจะออกหรือจะให้ตรวจสอบ อดีตเจ้าอาวาสเขาเลือกลาออกจึงเป็นที่มาให้ออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสไป
ค่ะ
กลายเป็นอดีตเจ้าอาวาสแต่ปรากฏว่าพอแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่อ้าวอดีตเจ้าอาวาสไม่ยอมให้เจ้าอาวาสรูปใหม่เข้ามาดำเนินการ ก็เลยต้องไปพึ่งทนายอนันต์ชัย จากนี้หลังจากทนายอนันต์ชัยพร้อมกับทีมมูลนิธิกองทัพธรรมเข้ามาเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็จะไปดูไปจัดการเรื่องผลประโยชน์ของวัดทั้งหมด และเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันที่ได้รับการแต่งตั้งก็จะกลับเข้ามาจำวัดและจะมีการแต่งตั้งไวยาวัจกรคนใหม่อย่างถูกต้องและรวบรวมหลักฐานเส้นทางการเงินยื่นปปช.ทนายอนันต์ชัยให้เวลา3วันอดีตเจ้าอาวาสที่เห็นเมื่อสักครู่ต้องออกจากวัดแต่แกบอกแกไม่ยอมนะแกไม่ผิด
ค่ะ อ๋อเนี่ยดูสิ
แกไม่ผิดตรวจสอบเส้นทางการเงินแกได้ทั้งหมดเลยไอ้เรื่องแกใช้คำว่าช่วยตัวเอง ประโยคแรกแกใช้คำนี้นะ
ค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาทุกคนก็ทำ
อืม
ยอมรับผิดตรงนั้นแต่เงินฉันไม่เคยยุ่ง
อืม
เดี๋ยวรอดูนะฮะเห็นว่า3วันเอายังไงกันต่อไป
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ